ค่ะพบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ รางวัลของผู้ถูกเลือกคืออะไรนะคะ รางวัลของผู้ถูกเลือก แม่หมออธิษฐานจิต ให้จักรวาลเลือกคนที่จักรวาลรัก ลูกรักของจักรวาล ให้มาเจอคลิปคลิปนี้ ถ้าใครที่มาเจอคลิปคลิปนี้ คุณคือผู้ถูกเลือกจากจักรวาลนะคะ แล้วก็รางวัลที่คุณจะได้รับคืออะไรนะคะ รางวัลของผู้ถูกเลือก รางวัลของผู้ถูกเลือก คนที่ผ่านมาเจอคลิปคลิปนี้จักรวาลดึงเข้ามานะคะ คือลูกรักของจักรวาล ผู้ถูกเลือกเนี่ยจะได้รางวัลอะไรเนาะโอเค ลุ้นไปด้วยกันนะคะ รางวัลของลูกรักจักรวาล คุณโดนเลือกแล้วนะคะ มาเจอคลิปคลิปนี้ พลังงานสด พลังงานสด Death โอ้โห Death นี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือแบบตุยแล้วเกิดใหม่ ตุยแล้วเกิดใหม่ Death นี่ต้องผ่านความทุกข์ระทมมาเยอะมากเลยในชีวิตของคุณก่อนหน้านี้ เจออะไรมาก็แล้วแต่ทุกข์ระทมเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ มันน่าหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะ Death เนี่ย แต่นับจากนี้ไปจักรวาลบอกว่า rebirth เกิดใหม่ในร่างเดิมชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนนะ เปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิมเดิมแน่นอนเพราะ Death นี่มันหมดทุกข์หมดโศกแล้วอะหมดโรคหมดภัยทุกอย่างในชีวิตคุณอะจะ เขาเรียกว่าอะไรอะจะคลี่คลายทุกอย่างอะนะคะ Death นี่คือจบสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ ชีวิตที่ดีขยายเลยนะคะ ถ้าอย่างนี้ขยายเลย คือไพ่ใบแรกมา confirm แล้วแหละว่าหมดทุกข์หมดโศก คือ rebirth เกิดใหม่ในร่างเดิมอะเป็นคนคนเก่าแหละแต่ว่า คนเก่าแหละ แต่ว่ามีสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรใหม่ ๆ เข้ามา คุณคือผู้ถูกเลือกเห็นไหมคะ เนี่ย ทำไมจะนี่คุณเป็นผู้ถูกเลือกจริง ๆ ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาไม่ว่าความทุกข์ความเจ็บปวดทั้งทุกด้านในชีวิตของคุณ ถ้าใครมีปัญหาด้านการเงินการงานความรักทุกอย่างจะคลี่คลายนะ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญนะ คือความมั่งคั่งร่ำรวย ความแบบกินดีอยู่ดีแน่นอนชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนอะ่ะ แม่หมอว่าบางคนนะได้เจอคู่จริงๆนะ เพราะว่า Queen of Pentacles เห็นไหมบางคนได้เจอคู่ ถ้าไม่เจอคู่แล้วเขาจะมีลูกได้ไงเห็นไหมคะ คุณจะได้เป็นแม่ของลูก คุณจะมีลูก บางคนจะมีลูกจะตั้งท้อง บางคนแบบจะได้เจอคู่ที่ดีอ่ะคู่ที่เห็นไหมคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีความสุขอ่ะชิล มีความสุขแล้วก็เลี้ยงลูกอ่ะอยู่เหมือนอยู่บ้านแล้วเลี้ยงลูกมีชีวิตที่ดีมากอ่ะหมายความว่านับจากนี้ไปอ่ะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณอ่ะมันจะดี บางคนอาจจะได้เจอคู่เข้ามาแบบแต่งงานด้วยมั่นคงเลยแหละแม่หมอว่าเพราะมีลูกด้วยกันมีลูกมีเต้าด้วยกันนะได้เป็นแม่ของลูกผู้ชายก็จะได้เจอแม่ของลูกที่ดีอ่ะแล้วก็คนคนนี้ที่เข้ามาน่ะทำให้คุณมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปจริงๆอ่ะ Death เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ก็มีชีวิตที่ดีมากๆอ่ะ Queen เหรียญคือกินดีอยู่ดีมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะถ้าใครตกงานอยู่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้มีงานทำที่ดี คุณจะได้งานที่ดีงานที่มั่นคง การเงินที่ดีนะถ้าใครที่แบบเคยผ่านความรักมาเจ็บปวดมาก ได้เจอคู่ที่ดีมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัวมั่นคง แล้วก็ร่ำรวยนะ Queen เหรียญไม่ธรรมดานะมีชีวิตที่ดีมากเลยอ่ะคุณจะเป็นแม่ของลูกคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะแม่หมอว่าจิตใจดีคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นอบอ้อมอารีจักรวาลให้เพราะคุณเป็นคนแบบเนี้ยเห็นไหมแล้วคุณก็มาเป็นแม่ของลูกคุณมาเป็นที่รักของผู้คนอ่ะมันดีมากคุณจะมีชีวิตที่ดีอ่ะ rebirth เกิดใหม่ในร่างเดิมคุณเห็นไหมนี่ร่างเก่าคุณนะนี่คือร่างใหม่คุณนะคะให้เห็นไหมสอดคล้องกันมากร่างเก่าร่างใหม่โอเค ร่างใหม่ที่รวยที่มีความสุขอ่ะ กินดีอยู่ดีนะคะโอเค รางวัลของผู้ถูกเลือกอะไรอีกจักรวาล บอกทีนะคะของผู้ถูกเลือกคืออะไรอีกรางวัลผู้ถูกเลือกเห็นไหม luxury ไหมคะ luxury ไหมที่แม่หมอบอก ผ่านอะไรมาก็แล้วแต่แหละนับจากนี้ไปอ่ะ ติด glam หรือเปล่าคะ <laughs> ติด glam หรือเปล่าสวยมากคุณจะสวยได้รวยมากจริงๆเห็นไหมคะบางคนแบบกลับมาดูแลตัวเองดูแลตัวเองรักตัวเองแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยออกกำลังกาย fit firm หุ่นเห็นไหมคะไปช้อปปิ้งไปซื้อของมีความสุขคือมัน feel มากอ่ะมันฟูมากเลยอ่ะมันหรูหราจริงๆนะเนี่ยชีวิตของคุณคุณจะมีความสุขอ่ะ rebirth เกิดใหม่แล้วเนี่ยเห็นไหมคะเกิดใหม่ในร่างเดิมดูร่างเก่าแล้วก็ร่างใหม่คุณเห็นไหมคุณจะมีความสุขคุณจะได้เจอคู่ที่ดีคู่ที่ทำให้คุณได้ไปช้อปปิ้งได้ซื้อของเต็มไม้เต็มมืออยากได้อะไรคือได้อ่ะก็รวยอ่ะรวยรวยแบบมหาเศรษฐีนะไพ่ใบเนี้ย Queen เหรียญคือมหาเศรษฐีแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเขาเรียกว่าวาสนาคุณดีมากเลยอ่ะวาสนาคุณดีมากจริงๆอ่ะเป็นคุณนายคุณหญิงคุณนายแล้วก็ไม่ได้ปล่อยตัวนะถึงจะมีลูกคุณเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมก็คือแบบ luxury ก็คือสวยอ่ะ คือ luxury ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเรียบง่ายไม่ได้อ่ะ ราชา Queen เหรียญอ่ะเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆนะเขาเป็นคนที่ติด glam luxury อะไรอย่างเงี้ยหรูหราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เรียบง่ายก็ได้นะไม่ใช่ว่าหรูหราอย่างเดียวได้เขาเป็นคนแบบแต่ว่านิสัย Queen เหรียญอ่ะเขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะแต่ว่ามีชีวิตที่ดีมากอ่ะแม่หมอว่าถึงคุณจะติดหรูหราหรือคุณก็เป็นคนจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะถ้าคุณรวยคนนึงอ่ะญาติพี่น้องคุณสุขสบายนะแม่หมอว่านะจิตใจดีมาก Queen เหรียญเนี่ยโอเค เห็นไหมว้าวรางวัลของผู้ถูกเลือก rebirth เกิดใหม่นะคะจบดีกว่าแม่หมอว่า <laughs> คือดีมาก10ถ้วย คุณจะมีครอบครัวคุณจะได้แต่งงานคุณจะมีครอบครัวที่แม่หมอบอกตั้งแต่ใบนี้อ่ะถ้าไม่มีสามีคุณจะมีลูกได้ไงนี่ไงสามีคุณเห็นไหมคุณจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์กินดีอยู่ดี10ถ้วยอ่ะที่สุดของครอบครัวที่สุดของความรวยที่สุดของการกินดีอยู่ดีมีความสุขคุณ rebirth เกิดใหม่แน่นอนอ่ะในร่างเดิมเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่อ่ะตัวตนเก่าทิ้งไปได้เลยอ่ะนี่คือตัวคุณในวันก่อนนี่คือตัวคุณในวันใหม่เนี่ยที่จะเกิดขึ้นอ่ะคุณจะมีครอบครัวที่มีความสุขคุณจะกินดีอยู่ดีมั่งคั่งร่ำรวยมีลูกอ่ะเห็นไหมอาจจะ2คนก็ได้นี่อาจจะเป็นคนแรกนี่อาจจะเป็น2คนก็ได้สามีรักมากตัวคุณสามีรักสามีหลงนะแล้วก็มีความสุขคุณเห็นไหมอายุขนาดลูกโตแล้วยังสวีทยังหวานฟ้าหลังฝนสายรุ้งเป็นสัญลักษณ์ของฟ้าหลังฝนนะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะ ดีแล้วแหละที่เราเจออะไรมาเราได้ผ่านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้กระทบเปลือกของเรานะกระทบเปลือกของเราได้เคี่ยวกรำตัวเราให้เราได้มาเป็นคนแบบเนี้ยให้เราได้เจอทุกอย่างในชีวิตอ่ะนะคะ แล้วก็เนี่ยผ่านด่านแล้วแหละแม่หมอว่านะผ่านด่านทุกอย่างในชีวิตของคุณ rebirth เกิดใหม่โอ้โหแบบ สุดยอดมากๆอ่ะคุณจะได้เจอคู่คุณจะได้แต่งงานคุณจะอยู่ดีกินดีมั่งคั่งร่ำรวยนะและคู่ก็ สามีรักสามีหลงนะคะ ตัวคุณอ่ะก็สวยขนาดนี้เห็นไหมดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะเนาะสามีเปย์แบบสุดๆอ่ะอะไรอีก รางวัลผู้ถูกเลือกโหหลงหัวปักหัวปั๊มค่ะที่แม่หมอบอกอ่ะหลงหัวปักหัวปั๊มลูกโตขนาดไหนแล้วก็ยังหลงหัวปักหัวปั๊มคุณนี่สามีรักสามีหลงนะหรือว่าผู้ชายก็เหมือนกันคุณอ่ะถ้ามีภรรยาภรรยาคุณสวยมากเป็นแม่ของลูกที่ดีมากแล้วก็รักหลงมีลูกกี่คนก็ยังไม่เบื่อกันนะคือเห็นไหมขนาดมีลูกโตอะไรก็ยังไม่เบื่อยังแบบหลงไหลซึ่งกันและกันอ่ะแบบ Devil นี่คือแบบ เชิงเรียกเชิงแม่หมอไม่ได้อ่านแบบอย่างนั้นนะแต่ว่าเชิง10เชิงเขาเรียกอะไรอ่ะ18บวกอย่างเงี้ยแม่หมอว่าจนแก่จนเฒ่าเลยนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะ Devil นี่คือรักกันมากหลงใหลซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่มีการเบื่อนะไม่มีการเบื่อจริงๆเพราะว่ามีภรรยาที่สวยภรรยาที่เก่งแม่ของลูกที่ดีมาก อะไรอีกคะรางวัลของผู้ถูกเลือก ขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่งชีวิตที่รักชูมาก วาสนาคุณดีมากโอ้โห จริงๆนะคะแม่หมอว่าห้าไม้ นับจากนี้ไปอ่ะแม่หมอว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีอะไรที่พลังงานไม่ตรงกับคุณอ่ะ หลุดพ้นจากคุณหมดเลยนะไม่ว่าการติฉินนินทาผู้คนรอบข้างที่เป็น toxic อ่ะเห็นไหมเขาไม่ได้เทียบเท่ากับคุณเลยเห็นไหมคุณดูสง่าคุณดูสวยเห็นไหมเนี่ยคุณจะไม่อยู่ในพลังงานที่เป็นลบพลังงานที่มันไม่ดีคุณจะอยู่ในสังคมที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีมากเลยอ่ะคุณจะมีชีวิตที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีที่คุณอยู่อ่ะสังคมที่คุณอยู่อ่ะมันจะดีมากอ่ะมันไม่มีสังคมที่ toxic คุณจะอยู่แบบสุขกายสบายใจจริงๆคุณจะมีความสุขอ่ะและพลังงานของคุณอ่ะ ไม่ตรงกับคนพลังงานพวกนี้เห็นไหมคุณจะแตกต่างกับคนอื่นนะแม่หมอว่าคุณจะมีความสุขคุณจะ ศัตรูมาทำอะไรคุณไม่ได้แล้วนะแม่หมอว่าลูกรักของจักรวาลนะขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งนะคะ อีกใบหนึ่งโอเค เห็นไหมคะเนี่ยแน่นอนมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะได้เจอคู่ที่ดีมากๆเลยอะที่ดีมากๆจริงๆ เห็นไหมคะ The Sun โอ้โหชีวิตที่ ดีเลิศประเสริฐศรีทุกด้านเลยอ่ะโอ้โห The Sun คุณจะมีคู่ชีวิตที่ดีคุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ดีกินดีมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ complete ทุกอย่างการเงินการงานความรักเงินทองแบบกองเป็น อะไรอะกองแบบมหาเศรษฐีจริงๆอะนะคะคู่ที่ดีคู่ที่ทำให้คุณมีความสุขทั้งกายทั้งใจอะคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอะจะไม่เหมือนคนเก่านะไม่เหมือนคนเก่าที่เคยผ่านมาน่ะที่คุณเคยเจ็บปวดคนคนนี้ไม่มีคำว่าเจ็บปวดแน่นอนคนคนนี้มีแต่คำว่าสวีทมีแต่คำว่าเอาใจมีแต่คำว่า ที่รักมีแต่คำว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำที่มันน่ารักจริงๆสวีทไปจนแก่เฒ่าอ่ะแก่กันไปจนถึงชรานะคู่ที่อยู่กันไปจนถึงวัยชราคุณจะได้เจอคู่คุณจะมีความสุข complete ทุกอย่างเลยชีวิตของคุณคุณดู The Sun ทีรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงเห็นไหมช้อปปิ้งมีความสุขรวยจนแบบอายุเยอะก็ยังสวยเนาะคุณจะมีคู่ที่อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าวัยชราด้วยกันนะไม่โดดเดี่ยวแน่นอนชีวิตของคุณอ่ะแม่หมอ confirm จริงๆนะคะไพ่แบบคุณมาเจอคลิปเนี้ยคุณคือผู้ถูกเลือกให้มีชีวิตที่ดีให้มีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เจอมหาเศรษฐีเป็นคู่ชีวิตนะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงที่ดีผู้หญิงก็ได้เจอผู้ชายที่ดีรับเอาไปได้เลยแล้วก็เชื่อให้สุดจิตสุดใจนะคะนี่คือพลังงานของคุณไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้จักรวาลดึงคุณมานะคะโชคดีค่ะ